เราเป็น พุทธศาสนิกชนที่ดีเราต้องสนใจศึกษา ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรบ้าง เราก็ต้อง นำไปใช้ นำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อตัวเราด้วยเพื่อครอบครัวเราด้วยเพื่อชุมชนสังคมประเทศชาติด้วย ในการนำคำสอนพุทธเจ้าไปประยุกต์ใช้และการปฏิบัติเราก็จะเน้นใน3หัวข้อใหญ่ก็คือทาน ศีลภาวนา ทานก็ไม่ใช่วัตถุอย่างเดียว ทานก็คือมีอะไรที่ดีที่เป็นประโยชน์แก่คนอื่นได้แล้วก็แบ่งปันไม่เก็บไว้ใช้คนเดียว ไม่มีโอกาส ใส่บาตรนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทำทาน อย่างทุกวันนี้คนรวยทรัพย์มากขึ้นแต่จนเวลา นั้นเราเห็นใครเขากำลังทุกข์ เราก็ให้เวลากับเขาไปนั่งเป็นเพื่อน ให้เขาได้ หายเหงาให้ทุกข์ได้แล้วก็ได้ทำบุญเราก็ได้ให้ทานให้เวลาที่มีค่าของเราให้กับเขา เป็นต้น ส่วนการรักษาศีล เราก็ควรจะ ถือศีลห้าเป็นมาตรฐานฝึกตนฝึกพฤติกรรมของตนตาม ศีลห้าข้อ แล้ว หลังจากนั้นแล้ว การทำบุญที่สูงสุดหรือว่าการที่เข้าถึง หัวใจของพุทธศาสนาก็อยู่ที่การเพียรพยายามละสิ่งที่ไม่ดีในใจเราบำเพ็ญสิ่งที่ดี ชำระจิตใจของตนให้ขาวสะอาดแบ่งปันเวลาทุกวัน กับการทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิบ้าง นั้นเรามีการให้ทานการรักษาศีลการภาวนาอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเราก็จะได้เป็นพุทธศาสนิกชน